ผู้ตามประกอบในธรรมเป็นเครื่องตื่น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้ประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่เป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมที่เป็นเครื่องกั้นจิตด้วยการเดินการนั่งตลอดวัน ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมที่เป็นเครื่องกั้นจิตด้วยการเดินการนั่งตลอดปฐมยามแห่งราตรี ย่อมสำเร็จสีหสายยาโดยข้างเบื้องขวา ซ้อนเท้าเหลื่อมเท้ามีสติสัมปชัญญะ ทำไว้ในใจซึ่งอุฏฐานสัญญา คือหมายใจว่าจะลุกขึ้นตลอดมัชฌิมยามแห่งราตรี พอถึงปัจฉิมยามแห่งราตรีก็ลุกขึ้นชำระจิตให้บริสุทธิ์จากธรรมที่เป็นเครื่องกั้นจิตด้วยการเดินการนั่ง ภิกขุทั้งหลายอย่างนี้แลภิกขุชื่อว่าเป็นผู้ประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่ ต้องปรารภความเพียรแต่พอดี โสนะฉันนั้นก็เหมือนกันแล ความเพียรที่ปรารภมากเกินไปย่อมเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่าน ความเพียรที่ย่อหย่อนเกินไปย่อมเป็นไปเพื่อความเกียจคร้าน โสนะเพราะเหตุนั้นแหละเธอจงตั้งความเพียรให้แต่พอดี จงเข้าใจความที่อินทรีย์ทั้งหลายต้องเป็นธรรมชาติที่เสมอเสมอกัน จงกำหนดหมายในความพอดีนั้นไว้เถิด ความหมายของทางสายกลาง นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายส่วนสุดสองอย่างนี้อันบรรพชิตไม่ควรเสพ ส่วนสุดสองอย่างนั้นเป็นอย่างไร คือการประกอบตนให้พัวพันด้วยกามสุขในกามทั้งหลาย อันเป็นของเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และการประกอบความลำบากแก่ตนเป็นทุกข์ไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ภิกขุทั้งหลายส่วนข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางไม่เข้าไปใกล้ส่วนสุดสองอย่างเหล่านี้ อันตถาคตได้ตรัสรู้แล้วกระทำให้เกิดจักษุ กระทำให้เกิดญาณย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน ภิกขุทั้งหลายก็ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วกระทำให้เกิดจักษุ กระทำให้เกิดญาณ ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพานนั้นเป็นอย่างไร คืออริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แหละซึ่งได้แก่ความเห็นชอบความดำริชอบ วาจาชอบการงานชอบ เลี้ยงชีพชอบเพียรชอบระลึกชอบตั้งใจชอบ ความหมายของทางสายกลาง นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลายก็มัชฌิมาปฏิปทาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ เป็นผู้มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ เป็นผู้มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ เป็นผู้มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ เป็นผู้มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ยังฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียร ประคองจิต ตั้งจิตไว้ เพื่อยังธรรมอันเป็นบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดมิให้เกิดขึ้น เพื่อละธรรมอันเป็นบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว เพื่อยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น เพื่อความตั้งมั่นไม่เสื่อมสูญ เพิ่มพูนไพบูลย์ เจริญบริบูรณ์ แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญอิทธิบาท อันประกอบด้วยฉันทะสมาธิและปธานสังขาร เจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยวิริยะสมาธิและปธานสังขาร เจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยจิตตสมาธิและปธานสังขาร เจริญอิทธิบาทอันประกอบด้วยวิมังสาสมาธิและปธานสังขาร ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญศรัทธาพละ วิริยะพละ สมาธิพละ ปัญญาพละ ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ความหมายของทางสายกลาง นัยยะที่สาม พราหมณ์ ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลาง ไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น คือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้